哎，45。
45หยวนน้อง
哎，要男的女的？这是男的，
45หยวน เที่ไหนนะ女的
对，
มีของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับมีของผู้หญิง
这是加厚的，这是猪汗绒。
45หยวนสนใจไหมครับ
ต่อสิ
จะเอาอ่ะอยากได้แบบมาดูก่อน
อยากได้
ใส่เมื่อไหร่ใส่วันนี้พรุ่งนี้
เออ เดี๋ยวไปเปลี่ยน30หยวนได้ป่ะ
เฮ้ยเพนี่มา
给你让5块钱吧，40，这是最低了，40，这是厚的，啊，
เขาบอก40 หยวนฮะ
能穿，这是猪汗绒的。
ชอบใจไหม
200 บาท
ฮะ
200 บาท
4 5 20
แล้วเฮียลองดูข้างในดิเช็คข้างในให้หน่อยดิ
โอ้กำมะหยี่
里边暖和，猪汗绒，还能洗，
อืม
กำมะหยี่ใช้ได้ไหม
不起油，
อืม
嗯。
นี่อะไรเนี่ย
ถุงทรายเหรอ่ะ
什么
啊，那塑料袋儿， <laughs> 这
อ่า
ถุงที่ใส่ให้อ่ะถุงที่ใส่ให้
装这个的塑料袋儿，啊，
อ๋อ เอาไหมครับ
嗯，
ใช่พีนี้
这个多好啊！
ใช่พีนี้
看我都给你让5块了，40了，
30可以吗
30不行，你给我那什么吧，这一口价了，35，再添5块，30 不行，
30 30 30 30 够了
30不行，绝对不行，
อืม ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอา
绝对不行。
ย่าอะไรไม่รู้ อันนี้ลูกพับรู้ สาหร่ายอ่ะ อันนี้ไข่เค็ม อืม
ต่อไปข้างหน้า ขอกลับไปข้างหน้า
โอ้สตรอเบอรี่ อร่อยเปล่าไม่รู้ คนแย่งกันซื้อใหญ่เลย
เอาเหรอ
โห ลองถามดูดิ ซื้อซะหน่อยหนึ่งไป ซื้อซะหน่อยหนึ่ง
我弄坏的。
ยื่นตังย่อยเขาอ่ะ10หยวนเงี้ย
一斤多少？多少钱？7块，
7块钱，
7块是吗
7块，7块，7块，
4块，
ชี้
7这个不懂啊，7，
7
那
对吧？
5 7 7，
1 2 3
5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7。
7 哦，知道，好吧？
ชี้อ๋อ 9หยวน
ไม่ใช่7หยวน
7หยวน
7 5 35 บาทครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล โอเค
โอเค ไหนจีนไหน
ยาวยาวยาว
吃一个
<laughs>
หวาน
这几个哪个好？
<laughs> คั่วก็เอาด้วยเหรอ ที่จีนไหนอ่ะเซน ซื้อไปเยอะๆไหม พวกนี้ไม่ได้มาแล้ว
หวานมากเลยอ่ะ
อันนี้拿来10块，拿来10块。啊，
10块钱你给不
10块。
要10块的。干啥呢？你录它干啥呀？
你拿来10块。
10块，10块，要啊！正好10块钱的。10块多，我们自家的东西不骗你的。
โอเค โอเค
ได้แล้วสตรอเบอรี่
50 บาท
多少钱了？那个卖10块给9块，这7块钱牛奶。
น้ำนะน้ำเป็นน้ำแข็งไงไหมนะ
<laughs>
ลื่น
ระวังเหอะเฮียรองเท้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โชว์หรอก
เดี๋ยวก็โชว์หรอก เอาที่ซื้อมากันโอ้โหตัวนี้ก็มีขายครับนี่อะไรครับโอ้โห เหล่าตาลัก
ลูกไหนอ่ะ
ลูกไหนอ่ะไหนไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้แย่งกันใหญ่เลยอ่ะลูกก็ดำๆไม่เห็นสวย <laughs> แต่ถ้าจะหวานเนาะข้างในอะเนาะ
เออ เออ เป็นพุทรานะครับโอ้โหตัวนี้อยู่ในตลาดนครพิงค์ น่ามาอยู่ที่นี่แล้วค่อยบินกลับเนาะ แม่ได้ซื้อของ
ป่ะ เฮีย
นะ มาไงช่วยถือมา ใส่กระเป๋าไปก็ได้เละป่ะ
ไม่ห้ามใส่ห้ามใส่เละสิ มานำถือให้
ไม่เป็นไร
มานำถือให้
มันจะเป็นคนถ่ายไม่เหรอ โอ้ ป้าไปขายที่ตลาดนั่นนะ
เฮ้ยนี่เฮียนี่อะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยที่เป็นเหมือนไขมันน่ะเฮีย มันคือ
มันคืออะไรกันไม่รู้ ไขมันปลาวาฬ
บ้าเฮีย
ไม่แน่นะ
เนี่ยเป็นบะหมี่ ระวังลื่นนะเนี่ยเป็นพวกนี้เป็นน้ำแข็งเนี่ยดูดิ พื้นเนี่ยเขายืนกันอยู่นะที่น้ำหกอ่ะเป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ ส้มสวย
ไก่ไม่ต้องแช่แข็งนะครับ ไก่ไม่ต้องแช่แข็ง
ว้าว ไก่อยู่ข้างนอกก็ดูเด็กก็อกเคาะดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยอ่ะ
5块5了，来，掉价了，掉价了，不要钱了，来，5块5。年前卖8块，卖6块5的，现在搞5块5。
อันนี้คือการร้องขายตามปกตินะคะ
多便宜，全都5块5。โอ้แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยครับ
มีปลา
โอ้ถ้าแบรนด์กระดิ่ง
3斤就10块，便宜了啊！新来这几月都没有啊，那个5块5。
ปลาก็เป็นน้ำแข็งเลยนะไม่ต้องใส่น้ำแข็งแบบร้านป้าหมูเลยอ่ะ <laughs>
便宜，要3斤就10块，回家你吃拿吃吃去呗。这野生鱼，上哪找这鱼去？平时你找都没有，就这个。
ใส่น้ำเข้าไปน้ำเป็นน้ำแข็งละ
这都没动静。
ไอ้ยะ อ๋ออันนี้รู้จักแล้วเฮียเนี่ยที่เขาเอาไปดองอ่ะบ้านเราที่ไปซื้อที่เยาวราชอ่ะ
เออเออ
เออที่เขาไปดอง อืม อืม โหดูผักกาดเด็
ต้นเบ้อเร่อเลยครับ ต้นเบ้อเริ่มเลย
<laughs> ผักกาดต้นหนึ่งอะต้องใช้หอบไปเลยอ่ะ <laughs> ใหญ่มาก
มาดูดิซุ้มนี่ก็ขายอะไรกันเนี่ยของอาหารสด
อ่า
อันนี้ครับทางนี้อันนี้
มีไอด้วย
โอ้ อะไรอ่ะเนี่ย
น้ำเต้าหู้ป่ะน้ำเต้าหู้
โต้ฝูโต้ฝู
เต้าหู้
หมูเตาเต่าเทียง
นู่นไงเขาใส่ขวด ขวัญ <laughs> อ๋อเขาทำสดๆเลยอ่ะ
โอ้ นี่เขาปั่นสดๆเลยนะครับเนี่ยเอาดูเอานี่
อ๋อไม่ผ่านอะไรเลยอ่ะ
นี่
เออนี่ไงอาเฮียใส่น้ำเข้าไปเออ
ขนมปังขายด้วยโอ้ สวดยอด
เนี่ย เครื่องปั่นของเขาเออ เอาเท่าไหร่ปั่นใส่ขวดให้เลยเออดีเว้ย
买一块五的来，
มีแผ่นอะไรก็ไม่รู้
来，时间买一块五的来，来1块5一斤的来，
โอ้
来，时间买1块5的来，
โอ้ เจอชิมไหมเนี่ย15
ครับ
หยวน
来1块5一斤的来，来都时间买1块5的来，来1块5一斤的来，
หน้าตาไม่สวยแต่น่าจะอร่อยนะครับเนี่ย
来时间买1 块5一斤的来。
อืม
เขาขายอะไรกันนะ เหมือนจะแผ่นโรตีนะเนี่ย
เฮียก็ถามดิ
จะถามทำไมอ่ะ
อ๋อแผ่น
ไม่ซื้อของเขาไปถามเขาได้ยังไง
เอาเขาถามว่าอะไร ถามดิ
<laughs>
เขาไม่คิดตังค์ แปลว่าอะไร
เขาบอกก็มาทำมาจากแป้งหมี่อ่ะโหเยอะแยะเลยโห
อ๋อเหมือนเวลาเราดูที่ใน YouTube อะที่เขาเอาแป้งแบบอย่างเงี้ยแล้วก็
นั่น ไป
หมุนจาน
ดูได้เขาขายอะไรต่อไหม <laughs> เสีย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 ไม่เสีย
เฮ้ย มีเส้นอะไรก็ไม่รู้ร้อน
来来来这个。
ๆน่าจะเป็นพวกเต้าหู้
โต้ฟู่ใช่โอ้โหแต่เหมือนกับเส้นทองเลยเด็กโอ้โห
เหมือนเส้นทองอะไรเหมือนพยาธิ <laughs> คิดว่ามีนิดหน่อย
ส้ม โลละ10ครึ่งโล10 บาท
毛皮细长，正宗玩意啊！
哎呀，ครึ่งโล10 บาทโอ้โห
南方不有的是这东西
便宜的
啊！
我泰国不行。
3块钱的，啊，9块3块钱3块钱。
ไข่ครับไข่
ไข่เป็นน้ำแข็ง
6块5，熟的。
ไข่แช่แข็งนะครับ
6块。
10块1毛钱的10块。
เนี่ยที่เราซื้อที่เมืองไทยอ่ะ
ซื้อกลับบ้านนะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะนะ
鸡蛋啊，3块，新鲜鸡蛋。
ปิดไว้ก่อนก็ได้เนี่ย
ไม่เป็นไร ต้าไปใช่นะครับตัวแปะไข่ นี่คือหัวมันโอ้โหหัวมันไปเริ่มเลย มันเผา
ไม่ใช่มัน
คืออะไร
และดิดอ่ะและดิดอ่ะ แต่ที่เราเคยเห็นเมืองไทยหัวเท่านี้เท่ากับ2 นิ้วอย่างเงี้ย แต่ที่โคตรละใหญ่ โอ้ยดูจากข้างในอ่ะที่เราเอามาขายอ่ะผัก กาดขาวอยู่ข้างใน
เพราะเนี่ยต้าไปใช่เนี่ย โอ้ก็ยังใช้ตะเกียงแบบไม่ทันสมัยเลยนะครับเนี่ยกระจกกระเจกก็ไม่มี เม็ดกุยจี้ครับเม็ดทานตะวัน ไข่แช่แข็ง
10块钱7个的卖8个了。
เนี่ยผู้คนพลุกพล่านนะมาซื้อของจากตลาดเช้า หนาวก็หนาว เนื้อวัวแช่แข็ง
这照什么呀？
ก็มุงดูอะไรครับเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะ ทำไมต้องแย่งกันขนาดนี้โอ้โห
来来，好，这个交钱再来一袋，来交钱了啊！来两袋啊！
ไม่เห็นเลยอะไรกัน
没了没了啊！还有吗？没。
โอ้โหแย่งกันรุมซื้อใหญ่เลยเว้ย
来10块钱一兜了，来。没有了吧？没有了。
ถั่วลิสง
干拍的了。
คนจีนใจดีครับ ไม่ต่อว่าเลยว่าถ่ายเขาอะ ไปเวียดนามเนี่ยมันไล่เอาไล่เอาเลย นี่คืออะไร หมู
หัวหมูแข็งหมดเลย
กล้วยแช่แข็งครับกล้วยแช่แข็งโอ้โหดูสิเนี่ยไอขึ้นเลย โอ้
那串2块5，底下3块。
กล้วยที่นี่ไว้ชั่งกิโลนะครับ โอ้
啊
做电影的
啊
做电影的
โอ้ปลามันยังดิ้นอยู่เลยเฮีย
ไหนอ่ะ
น่าสงสารปลามากเลยอ่ะ ถ่ายอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่
เฮียอย่างนี้คนต้องไปเดินผ่านเลยจ้ะ
回娘家了。
โอ้โห นี่ครับเหล้าปลอมเหล้าจริงก็ไม่รู้นะครับ ไหเป็นไหไหนะครับเนี่ย โอ้โห ขออนุญาตถอยมาหน่อย ฮะ ซื้อ10ช่างนะครับแถม4ช่างโอ้โห62 ดีกรี50 ดีกรีโอ้โห
เป็นเหล้าขาวใช่ไหมเฮียอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่
เขาบอกเหล้าขาว
เกาเหลียง
หมายถึง
เกาเหลียง
อันนี้ราคาเหรอ หรือว่า3 ดีกรีอะไรน่ะ
ซันหยวนไง50 ดีกรีไงความแรง เกาเหลียงอะเกาเหลียง ซาหลินไปใช่60 ตังค์ครับเท่ากับ60 ตังค์ อ๋อเนี่ยซันกล้วยครับจริงๆครึ่งกิโล ครึ่งกิโล15 บาทบ้านเรา ซันกล้วย
对
โอเค โอเค 什么的干活 โอ้พิมพ์มา
OK，什么叫我高兴？都3块一斤。
โอ้โหไม่เห็นเลย สารพัดถั่ว จะตามหาไม่เจอเนี่ย
พยายามร้องให้ดังๆแบบ เอาเว้ยมือแข็งหมดแล้ว
ทริปนี้สนุกมากนะครับเนี่ยได้มาเดินอย่างเงี้ย สนุกจริงๆเลยโอ้โหก็ทำกันร้อนๆเลยเนี่ยโอ้โหมันโถมันโถ โอ้ เย็นจริงๆเลย
กี่โมงแล้วเฮีย ได้เวลาแล้วมั้ง
เดินสิ ในเวลายังโอ้ใกล้แล้ว
8 โมงแล้วไปเถอะกลับ
ไปกลับแล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวค่อยมาทัวร์กันใหม่